สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มทุกท่านครับ สวัสดียามบ่ายๆนะครับ วันนี้มีความรู้ข้างคอกมานำเสนอพี่น้องเป็นคลิปสั้นๆ นะครับ ซึ่ง ยามว่างๆก็นำมาเสนอพี่น้องวันนี้จะมาพูดให้พี่น้องฟังถึงเรื่อง ไข้สามวันนะครับ หรือไข้ขาแข็ง นะที่เราเรียกติดปากกันไข้หลังแข็งบ้างไข้ขาแข็งบ้างไข้สามวันบ้างนั่นแหละครับนะฮะจะมาเล่าให้ฟังแบบ โดยละเอียดแบบย่อๆนะครับ เพราะวันก่อนก็ไลฟ์สดไปทิ้งแล้ว แต่เกรงว่าพี่น้องจะ อ่า ยังไม่เข้าใจหรือบางคนจะไม่มีเวลาดูไลฟ์สดนะครับ ก็เลยจะมาทำคลิปสั้นๆนะครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุของโรคไข้ขาแข็งไข้สามวันไข้หลังแข็งอะไรเนี่ยครับ มันเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษ ผมก็ไม่ถนัดมากนักนะครับ แต่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ชื่อว่าแลมโคนะครับแลมโค แต่พี่น้องไม่ต้องไป ซีเรียสมันนะครับนะจะเป็นแลมโคแลมควายอะไรก็ ก็อย่าไปซีเรียสมันให้รู้ไว้ว่ามันเป็นเชื้อโรคชนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ระยะการฟักตัวของมันเนี่ย มันจะอยู่ถ้าสมมุติว่าวัวควายเราได้รับเชื้อแล้ว มันจะอยู่ในร่างกายสัตว์ประมาณ สองถึงสิบ วันมันฟักตัวนะ แล้วมันจะทำให้เราเห็นอาการนะครับ มันจะพบใน เราจะมักจะพบในวัวควายนะครับ ทุกอายุนะทุกขนาดยิ่งเด็กๆ ยิ่งภูมิต้านทานน้อยก็ยิ่งยิ่งเจอก็ยิ่งเจอ แล้วก็ วัวควายที่ผอมๆนะวัวควายที่ผอมๆก็จะจะจะเจอบ่อยนะครับ จะเจอบ่อย ไม่อยากให้ เจอก็เลี้ยงให้มันอ้วนๆสมบูรณ์นะครับเนาะเอ่อการติดต่อของโรคเนี่ยครับ มันจะไม่ติดต่อทางน้ำลาย ไม่ติดต่อทาง น้ำเชื้อการผสมมันไม่ติดต่อครับ แปลกนะ แปลกแต่เป็นโรคติดต่อนะครับ เป็นโรคติดต่อ มันจะติดต่อด้วยการมีพาหะนำโรคคือแมลงดูดเลือดทั้งหลายนั่นนะครับ แมลงดูดเลือดมีอะไรบ้างครับ พี่น้องคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ เหลือบยุงลิ้นไรอะไรต่างๆนะเห็บหมัดอะไรต่างๆเนี่ยครับ มันก็ เป็นพาหะนำโรคแต่มันไม่ ไม่ไม่เกิดจากการสัมผัสนะครับ น้ำมูกน้ำลายอะไรนี้ไม่ไม่ไม่เป็นนะครับ น้ำเลือดน้ำเชื้ออะไรต่างๆก็ ก็ไม่มีนะครับ ก็ไม่มี ประวัติว่าการวิจัยว่าจะจะมีการติดต่อนะครับนะเอาเป็นว่า เหลือบยุงลิ้นไรต่างๆนะครับสัตว์มีปีกแมลงดูดเลือดทั้งหลายนี่แหละนะครับพี่น้องก็วิธีการจัดการก็พี่น้องคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับอย่างของผมเองก็กางมุ้งนะครับ ของผมเองก็จะใช้เป็นมุ้ง อ่าแล้วก็ฉีดยานะครับฉีดยากำจัดแมลง นะฉีดยากำจัดแมลง อันนี้เป็นงานหลักของผมเลยนะครับแต่เราก็ต้องป้องกันสัตว์เลี้ยงเรามันก็เหมือนลูกนะครับเลี้ยงแล้วก็รักเหมือนลูกเพราะฉะนั้น มัน เราก็จะต้อง ดูแลเขานะครับดูแลเขาให้เป็นอย่างดี นะ ดูแลเขาให้เป็นอย่างดี ซึ่ง พี่น้องก็จะต้องเรียนรู้นะครับเวลาป้องกันนะครับวิธีการป้องกันก็ พี่น้องก็จะต้อง หมั่นตรวจสอบอาการนะครับหมั่นตรวจสอบอาการ นะฮะแล้ววิธีการนะครับ วิธีป้องกันก็คือการจัดการคอก คอกเราก็ต้องให้สะอาดนะครับคอกเราก็ต้องให้สะอาดไม่ชื้นแฉะ ไม่ชื้นแฉะแล้วก็อืมต้องให้แห้งไว้ครับคอกแห้งแล้วก็แมลงยุงอะไรต่างๆนี่ก็อย่าให้ มัน เข้ามากัดสัตว์เลี้ยงเราได้หรือ อ่า เพราะว่าเวลาเราปล่อยเขาไปกินในทุ่งมันก็จะมีเหลือบกัดอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วนะครับพี่น้อง เรามาอยู่ในคอกเราก็ต้องป้องกันซะหน่อยนะครับป้องกันซะหน่อยจำเป็นมากนะครับอาการที่พบนะครับอาการที่พบ โดยทั่วไปแล้วสัตว์ถ้าป่วยด้วยโรคไข้ขาแข็งไข้สามวันไข้หลังแข็งเนี่ยมันก็จะมีการซึมนะครับมีการซึมแล้วก็ มีไข้นะครับไข้จะขึ้นสูงนะไข้จะขึ้นสามสิบเก้า สี่สิบองศาเลยนะครับนะฮะแล้วก็จะเบื่ออาหารนะครับยืน ยืนขาแข็งหลังแข็งนะครับหลังโกงนะมีน้ำมูกนะครับมีน้ำมูกน้ำลายไหล นั่นแหละสังเกตได้เลยนะครับถ้าสัตว์เลี้ยงเรามีน้ำมูกน้ำลายไหลเนี่ยครับต้องคอยระวังนะ อาการนี้เป็นไข้ขาแข็ง นะครับเราก็ต้อง นะฮะเราก็ต้อง ป้องกันตามการรักษา นะฮะแล้วพอมีไข้ขึ้นสูงแล้วนะครับมันก็จะไอ หายใจหอบนะครับมีกล้ามเนื้อสั่นนะ นอนสมนะครับนอนไม่ลุก อย่าไปปล่อยให้ถึงขนาดนอนนะครับถ้านอนแล้วนี่ น่าจะรักษายากมากนะครับรักษายากมากๆ พี่น้องอย่าอย่าถึงขนาดให้นอนนะครับถ้าเห็นว่ามีอาการตามที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยยืนซึมขาแข็งเวลาเดินขาแข็งทื่อๆหลังแข็งแข็งหลังโก่งนะครับนะมีน้ำมูกน้ำลายไหลยืดนะฮะก็ นะเอาทำการรักษาเดี๋ยวจะบอกวิธีการรักษาให้นะครับแต่ไม่สามารถ นะฮะไม่สามารถจะ บอกชื่อยาได้นะครับแต่ถ้าป่วยแล้วเนี่ยร่างกายเขาจะอ่อนแอนะพี่น้อง จะทำให้ จะทำให้มีโรคแทรกซ้อนได้ง่ายแล้วก็ เสียชีวิตง่ายด้วยนะครับโรคที่จะแทรกซ้อนมาก็จะเป็นประเภทโรคปอด โรคปอดโรคอะไรพวกนี้นะปอดอักเสบเฉียบพลัน นะแล้วก็โรคทางเดินระบบทางเดินลมหายใจเนี่ยนะครับพี่น้องก็จะต้อง รักษานะครับรักษาถ้าพี่น้องฉีดอยู่ฉีดยาไม่เป็น หาอยู่หายาไม่ได้ก็ต้องตามหมอใกล้บ้านนะครับติดต่อหมอติดต่อ คนที่เขารักษาได้ปศุสัตว์อาสานะครับเพราะยาที่จะใช้มันก็ไม่มีอะไรมากมันก็เป็นยาพวกแก้อักเสบยาลดไข้ นะครับยาแก้อักเสบยาลดไข้ยาปฏิชีวนะอะไรพวกนี้นะครับมันจะใช้อยู่ในกลุ่มนี้ นะครับแต่ผมไม่ไม่สามารถจะบอกชื่อยาได้นะครับจริงๆก็เป็นยาลดไข้ทั่วไปนะมีหลายหลากหลายยี่ห้อพี่น้องก็น่าจะทราบอยู่แล้วแก้อักเสบก็มีหลายยี่ห้อนะครับเป็นยา ควรจะใช้ยาแก้อักเสบชนิดเฉียบพลันนะครับไม่ไม่ควรจะใช้ยาที่เป็นชนิด แอล เอ เพราะถ้า แอล เอ มันจะช้านะครับมันจะออกฤทธิ์ช้ามันจะรักษาไม่ไม่ดีพอใช้ยาแก้อักเสบชนิดเฉียบพลันจะดีแล้วก็การรักษา อย่าเห็นว่าพอฉีดยาไปครั้งเดียวอาการดีขึ้นโอ้ยหยุดดีกว่าอ่าไม่ได้นะครับต้องฉีดอย่างน้อยๆสามวันติดต่อหรือ ห้าวันติดต่อถ้าอาการหนักแต่ถ้าถึงขนาดนอนซมแล้วต้องฉีดห้าวัน แล้วสิ่งที่จะต้องใช้ในลำดับต่อไปก็คือ น้ำเกลือขาดไม่ได้ครับเพราะว่า สัตว์ที่ป่วยเป็นโรคไข้ขาเนี่ย จะเจอสภาวะแคลเซียมลดเร็วมากแคลเซียมจะลดนะตามประสบการณ์ข้างคอกของผมเนี่ยผมจะใช้ให้ให้แคลเซียมด้วย นะครับให้แคลเซียมก็คือน้ำเกลือของชนิดโดยเฉพาะของสัตว์ สามารถฉีดเข้ากล้ามเนื้อได้ฉีดเข้าใต้ผิวหนังได้ไม่ต้องให้ทางเส้นเลือดก็ได้ครับสำหรับเราที่ให้ทางเส้นเลือดไม่เป็นเราก็ให้ทางกล้ามเนื้อแต่มันมีมันจะเป็นหัวเชื้อน้ำเกลือ ของสัตว์โดยตรงนะครับหัวเชื้อแคลเซียมขาดไม่ได้เลยอ่ายาแก้ไข้แก้อักเสบชนิดเฉียบพลันนะพี่น้องนะอ่าถ้า พี่น้อง บอกว่ามัน ไม่รู้ชื่อยาอยากจะรู้ชื่อยาก็ติดต่อเข้ามาในกลุ่มไลน์ก็ได้ครับหรือ หรือไม่เช่นนั้นก็ inbox มาทางเพจทางเฟซก็ได้นะฮะซันดายาสัตว์ นะเพจซันดายาสัตว์ inbox มาถามก็ได้นะจะส่งดูจะส่งตัวอย่างยาไปให้เนื่องด้วยผมไม่ใช่สัตวแพทย์ผมเอาประสบการณ์ข้างคอกมาเล่าให้พี่น้องฟังเพราะฉะนั้นผมจะพูดชื่อยาไม่ได้ครับมันผิดกฎหมายขอให้พี่น้อง เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอยากจะ ดึงอยากจะอย่างโน้นอย่างนี้ไม่มีไม่มีเจตนาอย่างนั้นนะครับอยากจะบอกให้พี่น้องทั้งหมดนั่นแหละแต่มันมันผิดกฎหมายก็เลยต้อง เซฟไว้หน่อยนึงนะครับไม่อยากจะทำผิดกฎหมายมันเสียเงินเสียทองนะครับเสียค่าปรับด้วยนะครับเสียค่าปรับโดนขึ้นศาลขึ้นฟ้องขึ้นลงขึ้นศาลด้วยนะครับให้พี่น้องเข้าใจนิดนึงเพราะว่าผมเองอยากจะเอาประสบการณ์ข้างคอกมาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะนะครับก็ตามนี้นะครับตามที่บอกให้พี่น้องสังเกตดูอาการเฝ้ารักษานะครับช่วงนี้อันตรายมากครับหน้าฝนเนี่ยครับมันจะ แมลงจะเยอะ สัตว์ก็จะป่วยบ่อยนะฮะพี่น้องก็ควรจะรักษาสุขภาพสัตว์ให้แข็งแรงไว้แล้วก็ยาพวกนี้เป็นยาสามัญประจำคอกนะยาแก้ไข้แก้ปวด ชนิดยาแก้ปวดลดไข้ยาแก้อักเสบ น้ำเกลืออะไรพวกนี้มันจะเป็นยาสามัญประจำคอก ควรมีติดคอกไว้ครับพี่น้องแล้วก็เวลา ป่วยไข้มาได้ใช้ได้ทันท่วงท่วงทีมันจะได้ไม่ไม่เสียหายเนาะนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ